สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มาพบกับ Ninalikhe เช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็มาต่อกันเลยนะคะจาก part ที่แล้วเนาะ ฉันจะดูแลคนเจ็บเองที่เหลือพาไปหาที่หลบภัย หลังจากนั้น รวมกันกับคนที่ยังต่อสู้ได้ โซเฟียจะหยุดพวกนั้นจนกว่าจะพบพวกเรา
In den Außenbezirken lodern noch immer Feuer.
ฉันขอร้อง คุณ พูดถูก ฉันจะส่งคนไปถ้าเรา
Die letzten Holzbauten werden bei Anbruch der Nacht verbrannt sein.
พร้อม อ๋อเราเจอไอ้นี่นะคะ
Das Herz unserer Stadt ist verloren,
ในเมืองเคลติสล่มคนในหมู่บ้านต้อง อยู่อย่างไม่มีโพเฟส
begraben unter dem Eis.
ในเมืองยังคงมีไฟลุกลาม
Es tröstet mich ein wenig,
พวกไม้ที่ก่อสร้างได้ไหม้ไปด้วย
dass die mongolischen Angreifer getötet wurden,
เราได้เสียการ เป็นหนึ่งเดียว
wie auch die Krieger des Propheten,
ไป มันสูญหายไปกับการจมของน้ำแข็ง
starben.
มันทำให้เราสูญเสียทุกอย่าง
Und der Prophet selbst.
ฉันเสียใจ
Niemand hat ihn seit dem Morgen nach der Belagerung gesehen.
ที่พวกมองโกล บุกมาแล้วฆ่าหมด
Wir brauchen seine Weisheit mehr als je zuvor.
เหมือนกับเรื่องของโพเฟ สที่ต้องตายหมด แล้วโพเฟส ล่ะ
Wir haben nicht genug Nahrung für die Überlebenden.
หลังจากหิมะถล่มจมหายไม่มีใครเห็นเขาอีกเลย
Manche glauben,
เรา ต้องการเขามากตอนนี้
das Schlimmste sei vorbei.
เราไม่มีอะไรเหลือ
Stimmt.
เรื่องการเป็นอยู่บางคนเชื่อว่าเรื่องที่แย่ต้องผ่านไปแน่ แต่ฉันคิดว่ามันคงไม่ใช่
Alles
เก็บให้หมดนะคะ เราก็
Hm, es ist eine Art Markierung. Byzantinische Schrift.
เราล่าของ เราก็ยังอ่านไม่ได้อยู่ดีเนาะ
Kann es nicht genau erkennen.
วิเจอกระเป๋าด้วย ทำไมไม่บอกนะว่าเออถ้าเกิดเจอกระเป๋าเราได้อะไรพิเศษอย่างเงี้ยเนาะ ไม่เข้าใจ โอเคเอ้ย กระโดดยังไงอะ ไปไหนดีวะ เดี๋ยว ลองไปตรงฝั่งโน้นดีไหม อ๋อ มันเป็นน้ำนะคะ เราต้องดูอีกทีว่าเอ้ย ไม่มีจระเข้นะ อืด โอเค ไปต่อ อือหือ อันนี้เป็นถ้ำนะ ที่ไหนเนี่ย ของเก็บของ ช่วงนี้ช่วงนี้เรามาพักซอยยืนแป๊บหนึ่งนะคะก็ไปหาอะไรนิดนึงเนาะเผื่อเจออะไร อ๋อเป็นที่ ต้องเป็นเมืองใหม่อะถ้าออกมาอย่างนี้นะ อุ๊ยอย่าบอกนะว่าต้องว่ายน้ำอะ โอเคเข้าไปข้างใน เฮ้ยลื่นเอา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  เดี๋ยวไปทางไหนเนี่ย โอเคเราขึ้นไป ลอดช่องนี้ไป แล้วเจออะไร อ๋อเราเจอ คือว่ายได้มาอ๋อต้องยิงเชือกนะคะ นี่แล้วก็ โหนเลยแล้วก็ เรื่องนี้เก่งอยู่แล้วเนาะ จริงๆว่ายไปก็ได้นะเหมือนครั้งที่แล้วอะ <laughs> ทุกทีแม่โอ้โหให้ว่า ว่ายไม่ว่ายให้ปีนไม่ปีนอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีอ่ะ อุ้ย
Hm,
เมืองไหน เนี่ย
eine Art Begräbniskammer.
กระดูกเต็มเลยอ่ะ อย่าบอกนะว่าหมีอยู่ไม่ค่อยจะถนัดนะเรื่องนี้ เก็บดิเก็บ เราล่าเก็บ
Ein silberner Korb. Er sollte wohl zur Dekoration dienen,
ไม่รู้ว่า เป็นตะกร้าอะไรไม่
aber niemand hat ihn als Getreidekorb benutzt.
ทราบเหมือนกันนะคะ โอเคไปต่อเลย ดูดีว่ามีอะไร ข้างหน้าเป็นไฟอ๋อโอเค
Großartig.
อุ้ย โหไม่อยากเชื่อเลยอะ เดี๋ยวดูก่อนมีอะไรป่ะ อ่าไม่มีเนาะ ต่อเลย โอ้โหยเราต้องข้ามไปนะคะ ยิงก่อนให้เรือมา เสียบ โอเคถ้ามาแล้วเนาะ กระโดดนี่แล้วก็ อันต่อไปนะคะเพราะว่าถ้าเกิดปล่อยให้ไม่ทำอะไรเลยเนี่ยมันก็จะไหลไปนะคะเดี๋ยวเรา อุ้ยมีที่ไหนอีกอ๋อตรงนี้ ยิง เอา เร็วๆโอเค เราข้ามไปฝั่งโน้นดีกว่า อืม
Münzen für den
Wir mögen fern der Heimat sein, aber das macht uns nicht zu Barbaren.
ฉันอยากไปจากเมืองเกิดแต่มันทำไม่ได้ เมื่อความรักของเราได้ตายจาก
Wenn unsere Lieben sterben, wie viel zu viele in letzter Zeit,
ไป มันมาก เกินไป มากกว่าความ เชื่อถือ
erweisen wir ihnen den gebührenden Respekt.
เมื่อเราไม่มี เราอยาก ตายในแหล่งน้ำนี้
Als wir keinen Weinberg hatten, um Wein herzustellen,
ถึงแม้จะไม่มี ผ้าขาวกลบ หน้าก็ตาม
wuschen wir die Toten mit Seewasser.
เรามีเงินนี้แค่นี้เท่านั้นที่จะช่วยเราข้ามน้ำ
Als wir keine Webstühle für die Leichentücher hatten,
นี้ไปอีกฝั่ง หรือไปอีกโลก
wickelten wir die Verstorbenen in Häute und Felle.
หนึ่ง เอาไว้ให้เป็นค่าใช้จ่าย
Wir besaßen kaum Münzen,
ฉันหวังเท่านี้ว่า
doch jetzt schmieden wir eigene,
ราคาคงจะไม่สูงเกินไป
damit unsere Toten die Überfahrt in die nächste Welt bezahlen können.
คนที่ตายได้เขียนเอาไว้
Ich wünschte nur...
ก็คงจะเป็นเหมือนกับเงินปากผีอะไรทำนองนี้ก็คือถ้าเกิดว่าเอาตังไปด้วยเนี่ยก็สามารถที่จะข้ามคลองหรือข้ามน้ำอะไรนะสมัยที่ประวัติศาสตร์เล่าให้ฟังหรือว่าได้อ่านมานะคะ มันเป็นเอ่อคือในเรือเนี่ยมันจะมีคนหนึ่งที่เอ่อที่สามารถพาเราไปยังอีกโลกหนึ่งนะคะ เหมือนรู้สึกจะเป็นอ่าหนังเรื่องอะไรสักอย่างนึงแหละ คือถ้าให้ตังเหรียญเนี่ยโยนให้ใช่ปะ แล้วผีอ่ะที่เป็นคนพายอ่ะนะคะ ก็จะรับไปส่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะ โอเคเรามาถึงนี่แล้วเนาะ คือมันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อนะ
Interessant.
แต่จริงๆก
Die haben ihre Toten einbalsamiert?
็ มันอาจเป็นไปได้นะคะ เอาเมื่อกี้พูดอะไรอ่านไม่ทัน เจอแผนที่นะคะ แล้วก็นั่นไง ได้ skill ใหม่แน่นอน คือคีย์เล่นก็มีบ้างนะคะ ที่เราจะต้องไปเพิ่มเติม skill ให้มันมี เพราะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าขาดพวกนี้เราจะไปต่อไม่ได้ หรือว่าแบบเออเออความสามารถเนี่ยไม่มีก็แย่เลยนะคะ ได้อะไร อ๋อ เราสามารถยิงผ่านสัตว์ คือเป็นเสือนะคะ เรารู้ว่า คือมองผ่านตัวได้อะเนาะ เราสามารถฆ่าได้เร็วขึ้น ไม่อยากจะเชื่อแฮะ เจออะไรอีก
Ein goldener Kelch, gefertigt für einen König oder einen Propheten.
อ๋อ เป็นแก้วนะของ
Er wurde
Prince หรือเป็นของราชวัง เคมีทางออกไหมเอ่ย เดี๋ยวขอทำระเบิดแป๊บนึง มีอะไรอีก เผื่อเจออะไรอย่างเงี้ย มันต้องแบบเตรียมพร้อมเต็มที่เนาะใช่ปะโอเค คือขอพักแป๊บนึงเพราะว่าเหนื่อยมาก เห็นลอร่าเล่นนี่โหนี่ถ้าเกิดเป็นคนที่มีจริงๆนี่คงไม่ได้ขนาดนี้มั้งเนี่ย ไปไหนต่อเราต้องขึ้นไปข้างบนเนาะ เมื่อกี้ก็เห็นทางแล้วแต่ลืม แต่ลืมอะไรมากมายเนี่ย โอเคขุด อืมเขาออกไหม เข้าได้ชัวร์
Ich muss irgendwie darüber kommen. Vielleicht mit einem Seil.
อ๋อเราต้อง รู้แล้วว่าจะต้องข้ามไปด้วยเชือกอะเมื่อกี้เราก็มาฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอบ้าเหรอ เมื่อกี้เราเออใช่ โอเค กลับที่เดิมดิ ใช่ไหมแต่ขึ้นได้ปะเนี่ยอ่ะ แล้วเมื่อกี้มายังไงวะเนี่ย อ๋อ ปีน เมื่อกี้เราไม่เห็นทางนี้เนาะ อืดต่อเลยไปซ้าย คือตอนมานี่ไม่ได้โดดใช่ไหม ถึงแล้วเราล่าลงได้แล้วมั้ง จะเราข้ามน้ำมาฝั่งนี้เนาะ ลุย น้ำใสมาก ใสจนเขียวเลยอะ แสดงว่าอัดอั้นไว้นานนะอะไรทำนองเนี้ยปล่อยทิ้งกระจาย <laughs> คุยเรื่องอะไรเนี่ย โอเคเออ เรามาเมื่อกี้โอเคเรากลับทางเดิม ดูดิว่ามีอะไรให้ทำบ้างเนาะ อันนี้เราต้องไปหาไอ้นี่ใช่ป่ะเอ่อ โซเฟียนะคะติดตามโซเฟียไปเพราะว่าโซเฟียเนี่ยจะ ไปหยุดพวกเทรินิตี้ไว้นะคะว่าเอ่อ จนกว่าจะ นัด เจอกับเอ่อ เจคอบนะคะ เตรียมพร้อมค่ะ ถึงไหนเอ่ย คือไม่ไปแล้วมั้งลาร่าไม่ไหวขี้เกียจไปจะข้ามได้ป่ะอุ้ยโอ้โห อีกเลยขึ้นขึ้น แหมจริงก็ไม่ได้ไกลไม่น่าล่วงเลยนะ ไกลนิดเดียวเองโอเคเราถึงไหนละ ถูกละ ต่อเลย คือโจเซเอ่อเอ่อเจคอบคิดว่านะคะว่าเอ่อ ได้บอกลาร่าว่ามาทางนี้เพราะว่า คิดว่าโซเฟียมาทางนี้นะคะให้ลาร่าตามมาเนาะ ก็ยัง ติด
Jacob, es ist das reinste Chaos hier.
อ๋อ เครื่องสัญญาณ
Keine Spur von ihren Leuten.
เจคอบฉันถึงถ้ำโค้ชแล้วไม่เห็นรอยของคน เจคอบฉันถึงถ้ำแล้วโชดรอยไม่เห็น
Dann suche ich dort nach ihr.
เจคอบฉันถึงถ้ำโชดแล้วไม่เห็นรอยของคน ของคนของพวกคุณเลย โซเฟียคงจะไปทางอื่นผ่านทางข้างล่างหุบเขานั่นแต่ฉันติดต่อเธอไม่ได้เลยโอเคฉันจะไปทางโน้นแล้วกัน อุ้ย เราไปต่อเลยเนาะ เอาข้ามกระโดด ถึงไหนเนี่ย เอ้า เดี๋ยวต้องรอให้เจคอบดูแลคนเจ็บให้เสร็จแล้วก็จะตามมาหาลอร่าทีหลังนะคะ ลอร่าเจออะไรเอ่ย ยา ปีนอย่างเดียวนั่นน่ะ นักปีนเขานี่ อดทนสุดๆ คือถ้าปีนอย่างนี้นะ แสดงว่าร่างกายใน ความอดทนเนี่ย ที่มีเนี่ยก็คือมีทั้งแขนขาหมดเลยอะนะคะ อุ้ยเราต้องยิงไอ้นั่นเนาะ แล้วก็เสียบนี่ เอาโดด โอ้โห วินี่ถ้าล่วงไปนี่จบเลยนะคะ เกมนี้ โอเคถึงละ ถึงไหนแล้วเนี่ย อุ้ย แฮร์รี่มา โอ้โห นู่นไงเราต้องไปหุบเขานู่น
Hoffentlich ist es nicht zu spät.
หวังว่ามันคงไม่สายไปนะ ก็แน่นอนไม่สายอยู่แล้วอะนะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่า เราไปไหนต่อดี โอเค นู่นเลยเนาะ เก็บได้ไหมอะไม่ได้ โอเค เห็นกองไฟอยู่แวบๆเนาะ อันนี้เป็นหมู่บ้านของ เจคอบเหมือนกัน หุ้ย ไหม้ประตูด้วย โอเค
Es ist Monate her, dass der Schnee der Berge das Herz von Kitezh
นี่มันก็เดือนหนึ่งผ่านมาแล้วหิมะยังคงกบเมืองของเครติสอยู่
Einige sollten nach Überlebenden und Essen suchen,
บางคนยังคงหาของ ประทังชีวิต แต่ไม่มีใคร
aber niemand kam zurück.
กลับออกมาเลย
Aus den Gletschern kommen Geräusche,
บางครั้งได้ยิน เสียงออกมาจากหุบเขานี้
aber ob es noch Überlebende darin gibt, weiß ich nicht.
คงไม่มีใครรอด ชีวิต ฉัน ไม่ แน่ใจ
Es könnte auch nur das Eis sein.
แต่อาจจะเป็นน้ำแข็งหล่น ก็ได้
Aber ich muss zugeben,
บางทีฉันคิดว่าเสียง เหมือนคนจริงๆ
dass es wie menschliche Stimmen klingt.
นะ อาจจะเป็นสาวกของโพเฟสด้วย
Vielleicht bewachen die Geister der Prophetenkrieger noch immer die eisigen Straßen.
ที่ปกป้องรักษา อยู่ เราจะไปส่งคนของเราไป เราจะ
Wir werden keine Leute mehr hineinschicken.
เราจะไม่ส่งคนของเราไปอีกแล้ว
Wir müssen akzeptieren,
เราต้องยอมรับว่าเราได้เสียโพ เฟสและเมืองไปแล้ว
dass der Prophet und die Stadt für uns verloren
และเรายังคงอยู่โดดเดี่ยว
und wir jetzt allein sind.
โอเค อยากกินไก่
Oh Gott, nein.
อุ้ยเจอ อืม อืมแรง ได้อะไรมา โอเค respect เอาเจออีกเหรอเนี่ย
Kreaturen dieses Tals waren uns einst unbekannt.
รูปปั้นที่ทานนั่น มันเป็นที่รู้กันว่า
Aber jetzt sind sie ebenso unsere Brüder und Schwestern
ว่าเราทุกคน เปรียบเสมือนพี่น้องกันสายเลือดเดียวกันเรา
wie jeder Blutsverwandte.
สามารถเรียนรู้ทุกอย่าง
Ihr könnt viel über die Kreaturen des Tals von den Jägern lernen,
ที่จะ เป็นพรานป่า ล่าสัตว์เหมือน
aber für sie ist der Tod von Wert.
อย่างที่
Wir müssen auch die Geschenke unserer Brüder erkennen,
ตระกูลของเราเป็น แต่ความตายมันสำคัญ
wenn sie noch leben. In den Nestern der Vögel
เราต้องรู้ ว่าคนที่
findet ihr Federn, die die Pfeilmacher gebrauchen können.
ปกป้องเราคือพี่ ชายพี่น้อง ที่ติดตามโพ เฟสไป
Bittet um das, was ihr braucht.
ถ้าพวกเขายังอยู่
Das Tal gibt es euch.
ตรงฝั่งทางเหนือเราได้เจอ ขนนกสามารถเอามาทำเป็นธนูได้ เราหาทุกอย่างที่หาได้เอามาเป็นอาวุธ โอเคต่อเลยเนาะ อ๋อนี่เป็นเมืองร้างนะคะรู้สึกจะตายหมดแล้วเนาะ ก็คงจะเป็นพวกไทนิตี้ จัดการเรียบเลยเงียบกริบเลยไม่งั้นน่าจะมีสักคนสองคนนะนะ ที่แบบเออแบบมาคุยทำนู่นทำนี่หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่นี่ไม่มีเลยเนาะ ก็เป็นเป็นเรื่องที่เศร้าอยู่เหมือนกันนะถ้าเกิด เอาเป็นไรอ่ะ มันค้างแป๊บหนึ่งเนาะ เตรียมพร้อมตลอดเวลานะคะ เดี๋ยวมาดูก่อนว่าได้ skill อะไร บ้าง
Ich will antworten, aber welche Wahl habe ich jetzt? Ich kann Trinity diese Leute nicht auslöschen lassen.
เรายังคงหาคำตอบแต่ยัง
Es gibt Grenzen, die ich vor langer Zeit überschritten habe, und es gibt kein Zurück.
มืดอยู่ตอน นี้ จะไม่ปล่อยให้ไทร นิตี้ฆ่าแน่
Kein Löschen der Vergangenheit. Sie ist immer bei mir.
มันแน่นอน ว่า
Ich muss ihnen helfen.
คนของเจคอบ ยอมตาย
Es ist klar, dass Jacobs Leute für ihn sterben würden und er für sie.
เพื่อให้เรา
Solche Loyalität ist selten.
แน่นอนว่าคนของเจคอบยอมตายเพื่อ
Und sie hier zu finden, am Ende der Welt, ist wirklich erstaunlich.
เขาได้ และ เจคอบก็เช่น กัน ความจริงที่ไม่ อยากเชื่อโลกใบนี้
Wenn ich für sie kämpfe, vertraut Jacob mir vielleicht genug, um mir alles zu erzählen.
เป็นอีกฝั่ง สุดขอบฟ้าที่มันช่างน่าทึ่งจริงๆ ถ้าเราช่วยเขาได้ เชื่อใจเจคอบพอบางทีทุกอย่างอาจจะกระจ่างขึ้น โอเคเราล่าก็ตอนนี้ยังไม่เชื่อใจเจคอบอยู่นะคะเพราะว่าไม่แน่ใจว่าความจริงที่หาอยู่ตอนนี้ ก็ยังไม่ได้จากเขาเลยเนาะว่าทำไม โอเคเมื่อกี้เอาอะไรไปวะ ไม่มีแล้วนี่ โอเค ก็คือนะคะ ถ้าเกิดความเชื่อใจเนี่ยความไว้ใจถ้าไม่มีเนี่ยมันก็ คือมันก็ไปต่อได้ยากนะคะว่าเราจะเริ่มต้นที่ไหนในความในเมื่อเราคนใกล้ตัวเรายังไว้ใจไม่ได้นะคะ ต่อไปก็คงจะลำบากนะคะในการเดินต่อไปข้างหน้านะคะเพราะว่ากำลังใจก็คือจากคนรอบข้างนี่เองเนาะ ก็อย่าลืม ดูแลคนข้างกายไว้นะคะยังไงก็ขอจบ part นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ part หน้าสวัสดีค่ะ